ได้จริงวะเนี่ย เอาจริงเหรอเอาได้จริงเหรอโอ้โห
เอายัง
กิโลเนี่ย
เอานะ
เอาเลย
แต่มันไม่ยอมเอาเลยอ่ะ
ดีดีดี
นี่นี่ลองก่อน
โอ้ไม่ยอมเลยไม่ยอมมันแข็ง ปลาหน้าดู
เยอะไว้ ไหนดิไหนนี่ปลายังไม่เห็นเลยลูก
เห็นเปล่าดีดี
มองไม่เห็นอวน
เห็นไหมลูก
อ่ะดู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 จังหวะคนเยอะดิ
ดูดู ดูดู ใจเย็นใจเย็น
กิโลพี่เจี๊ยบได้
ได้สี่
สี่โล
ถึงเหรอ
ถึง
สายเข้าตอแล้ว
ไม่โดน ไม่เข้าล็อก
นี่ไง
ก่อนไปก่อน ออกละ ขอให้ดึงมันแบบยกหน่อยนึงเฮ้ย ใหญ่อะ เอ๊ะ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 
ดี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 ก่อนลูก
ฝากดีๆก่อนพี่อ๋อยน้องอ๋อยฝากดีๆก่อน
ดีดีไม่ได้ลูก
นี่ไม่ได้แกล้งว่าจะไม่ช้อนนะเว้ย
ดีไม่ได้ดีดี
มันไม่เข้า เออหมดแรงแล้ว
นายกสิ อ้าว ตุลาคมวันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบตุลาหกสาม
ระวังลูกเข้าไปใกล้ๆมันดี
เฮ้ยไม่ใช่แล้วโต๊ะห้า
อุ้ยห้าอัพเว้ย
ห้าขึ้นแล้ว
อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
สวาย
อ่าสวายค่ะ
ห้า
อันนี้คืออะไร
อัพห้าอัพ
คนตก
สวายสวายสวาย
ไม่ได้มันมัน มันเริ่มจากที่พี่เจี๊ยบเปิดเมื่อวานสองตัวไง
มันก่อนลูกมันดี
ดึงหางก่อนดึงหาง ม้วนหาง
อ่าน้องอ๋อยโชว์ดิ
ม้วนหางสิลูก
เนี่ยแผนกเนี้ยขโมยซีนตลอดเลยอะ
โอ้โห
เอ้าทำไมเลือดมันเยอะจัง
ก็
เขาลึก
เข้าลึกไง
เอาอะไรเป็นเหยื่อ
ขนมปัง
ไหนมาครับ
หนมฟาร์มเฮาส์
โอ้โหขนมคุณซื้อขนมปังดีจริงๆเว้ยเฮ้ย
ไป
ไม่เลือดเลือดเดี๋ยวเลอะเสื้อเดี๋ยวเลอะเสื้อ
มา
หมดเลยเนี่ย
รอดูคลิปต่อไป
ร้อย